มันนี่ปลูกตั้งแต่เดือนธันวา ตอนนี้ก็ได้3 เดือนแล้วเนาะ3 เดือน4 เดือนแล้ว ตอนแรกก็ทำท่าจะตาย มันร้อนจัดปลูกใหม่ด้วยทีแรกๆอ่ะ เอาโดรนมาฉีด 3-4 ครั้ง3 ครั้งแล้วมั้งที่ฉีดเนี่ยปุ๋ยเม็ดก็ไม่ได้ใส่นะดูซิเนี่ย เราก็ฉีดผสมกันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ฟื้นคนอื่นเขาไม่ฟื้นนะเขาเพราะว่าเขาไม่ฉีด แต่ว่าถ้าใครสนใจ ปรึกษาเราได้นะ เอายายูนิไลท์นั่นแหละปรึกษาได้ได้ทุกตัวเลย หายแน่นอนแล้วดูความงามของเขาสิดูความสดใสของเขาสิ ก็ชื่นใจแหละถ้าเราทำได้แบบนี้ ตัวเองก็อยู่ไกลและยากไปมาดูไลฟ์ทุกวันเลยพอมันต้วย มันเป็นยอดหยิกๆอย่างนี้เลยตอนก่อนน่ะ แล้วเราก็ฉีดของบริษัทยูนิไลฟ์เนี่ยฉีดมาเรื่อยๆ อะไรนะซีวิลคัฟเวอร์ แล้วก็ ยูโอนิกไพริดาเบน สลับกับ ไฮนิว ใส่บวกกันเลย3 อย่าง 4 อย่างเนาะทั้งหมดแต่ว่าต้องใส่คัฟเวอร์เยอะๆแล้วมันจะเห็นผลชัดเลย เห็นผลว่ามันหายไวไงจากยอดหยิกเหลืองอ่ะพอฉีดได้ครั้งหนึ่งเนี่ย6-7 วันกลับมาดูโอ้ เอ้าใบเหลืองๆมันเริ่มหายไอ้ยอดใหม่มันก็เริ่มแตกไง เราก็ทีนี้ก็ฉีดซ้ำเลยได้สัก เกือบ20 วันมั้งซ้ำพอซ้ำอีกรอบหายเลย หายเลยเนี่ยทุกวันนี้มันก็เริ่มโตดีดูดีมากเลยบริษัท ยูนิไลฟ์ทั้งหมดเลยที่ใช้อะ ตรงนี้20 ไร่ เมื่อวานก็มาฉีด อีกรอบหนึ่งให้มันโตให้มันแตกให้หัวมันจะได้ใหญ่ไง หลังฉีดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย สวยมากเลย เมื่อก่อนอ่ะเคยทำมา1 ครั้งแล้วปล่อยไปเพี้ยกินตายหมดเลย ไม่ได้ฉีดยานะ ดูนู่นนู่นนู่นเขาปลูกก่อนเราเหลือต้นนิดๆบางที่ก็ตายไปเลยนู่นน่ะ ตายไปเลยเหลือแต่ตอ <laughs> ส่วนของเรานี่ตอนนี้ฟื้นแล้วเขียวปิด